ละค่ะ
เดี๋ยวมีของทนายรณรงค์อีกนะที่บอกว่ามีคนอื่นมาแต่เขายังไม่กล้าเปิดตัวเลยเพราะยังจับได้ไม่ครบเขากลัวอันตรายฮะ
ค่ะ
อะไรนะเอาเข็มขัดไปลนไฟให้มันร้อนๆแล้วไปนาบเขาอย่างเงี้ยฮะ ต้องรอดูฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทางตำรวจบอกว่าแกล้งกันถ้ามีเคสอื่นจะเป็นแกล้งไหมหรือว่าจะมีข้อหาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
พักกันครู่หนึ่งท่านผู้ชมครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของการเมืองอย่างที่บอกไปครับพื้นที่เชียงรายเป็นพื้นที่แข็งเลยของทางเพื่อไทยแต่ภูมิใจไทยก็อยากเจาะเหมือนกันฮะต้องดูว่าตอนนี้เป็นยังไงความเคลื่อนไหวมีความมั่นใจแค่ไหนรวมไปถึงพื้นที่ปทุมธานีครับจะยังไงบ้างเห็นบอกแข่งกันหลายพรรคเหลือเกินพรรคขนาดใหญ่ใครอยู่ฝั่งไหนกับใครแบบไหนยังไงช่วงหน้ากลับมาครับ
TPI Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายดายสั่งซื้อได้ทาง 0819359681 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipoline.com Line @tpipl Lazada Shopee Foodland Villa Market ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตตังคูเสงโฮมโปรและร้าน Healthy Volley
Dakasi แบรนด์ชานมไข่มุกจากไต้หวัน คว้าพีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกร นักแสดงนักร้องชื่อดัง มาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกในรอบ 13 ปี เน้นกลุ่มเป้าหมาย คนรุ่นใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ความสดใสที่ดื่มได้ ตั้งเป้าเพิ่ม 150 สาขาทั่วประเทศ ภายในสิ้นปีนี้
รอบนี้ที่เรามีพรีเซนเตอร์ครั้งแรก จริงๆ คือเราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าคือเราเป็นมากกว่าแค่ชานมไข่มุกแก้วหนึ่ง
คือก็เป็นตัวแทนของความสดใสให้แบรนด์ละกันนะครับผมเป็นตัวแทนของความสดใสให้ทุกคนด้วยครับ
ติดหลังคาโซล่ากับ SCG ดูแลทุกขั้นตอนแบบ One Stop Service ให้คุณมากกว่าความคุ้ม ทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้งานง่าย มั่นใจไม่ต้องเจาะหลังคา รับประกัน 25 ปี SCG Solar Roof Solutions
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเอง